Happy ever so I
กดดีเหี้ย
เฮ้ย
I go
มันโคตรวุ่นวายเลย
I will go
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
โอ้โหภาพ
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ยภาพสุดสมจริง
เฮ้ย
อือ
คาดคาดคาดเฮ้ย
กูยังหมุนอยู่เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยพีทพูด
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนอ่ะอ๋อเอ้ยกูเห็นเอ้ยกูเห็นในการพูดไอ้เหี้ย
เอาแต่กูเห็นไอ้เหี้ยพูด เอาพูด เอาพูดเหี้ยอะไร
กูยืนกูยืนกูยืนอยู่ตรงไหนกูยืนอยู่ตรงไหนกูยืนอยู่ตรงไหน
กูเห็นไอ้แน็กพูดไอ้เหี้ย
กูยืนอยู่ตรงไหนของพวกมึง
เอ้า
แล้วกูแล้วกูอยู่ไหนอะแล้วมันเกิดแยกกันเหรอ
เอ้ย
ใช่ใช่
ไม่ไม่เกิดที่เดียวกัน
ไม่ไม่ไม่อุ้ยไอ้เหี้ยทำไมมุมกล้องเป็นเงี้ย
โอ้
เสียงเพลงน่ากลัวปะ
เอามันเล่นไงวะ กดชิปเฮดอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เราเราจะไปไหนก่อน นี่ไงนี่ไง
เอากูออกจากหน้านี้ไงอ่ะ
ใครเปิดภาษาไทยปะมีใครเปิดภาษาไทยปะ
อ๋อ ต้องกดสีเขียว
ใครเปิดภาษาไทยปะ
เอ้ย
ไม่มันให้เราวิ่งเรามันให้เราหาทางออก
เมาส์เร็ว
ยิงซ้ายยิงขวาได้ด้วยยิงซ้ายยิงขวา
ไปวิ่งไปหาบันได นี่นี่นี่
แบบผักชีอ่ะพี่ผักชีอ่ะ
เออโอเค
เออโคตรเท่
เฮ้ยกด F เปิดไฟฉายเพื่อน
เอ้ย ใช่เหรอ นี่นี่กูเห็นอะไร
โอ้สมจริงโอ้
นี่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 
ไม่ไม่อันเนี้ยมัน
เห็นที่
หน้ามึงอ่ะ
มันในนี่เว้ยมันมันให้เราวิ่งหนีไปวิ่งหนีตัวสีดำแล้วก็ไปหาตามมาตามมา
H Z
ฮะ
ฮะ
H
โลตัส
เฮ้ย อะไรอะอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
อะไร
เฮ้ย Z หยิบกล้องถ่ายรูปเพื่อน
อะไร อะไร
โอ้โห
คืออะไร
อุ้ยกดคลิกขวาแม่งเข้ากล้องถ่ายรูปไอ้เหี้ย
มึง
แล้วอะไรแล้ว
เฮ้ย
อู้
แล้วแล้วแล้วอะไรคือยังไงแล้ว
เออ
แม่งซูม
มันบอกให้เราไปไหน
กูจะบอก
ได้ด้วย
เอาตัว H
จะบอกว่ากดกด
ซูมได้ด้วยไอ้เหี้ย
กดกดตัวบีกดตัวบีกดตัวบีมันจะเป็นไอ้นี่บอกว่าทำยังไงอะไรยังไง
วิซ
อ๋อ
เออ
ู
อ๋อ
ตัวบีเออ
มซูมได้ด้วยน่ากลัวเหมือนเอารัดเลยอ่ะ
อะไรอะไรใครกด
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรกูได้ยินเสียงวิ่ง
ไม่เสียง
เหี้ยอะไรสัตว์
มา
ฮะ
เฮ้ยไหน
ว้ายแล้วกูโดน
เนี่ย
ไหน
อะไรอะไร
หลอก
ไหนไหน
ไปเลยกู
ไม่เหี้ย
กูบอกแล้วมันมีเสียงเหี้ยอะไรเฮ้ยเสียงเสียงมาทางขวา
เฮ้ย เฮ้ยกูได้ยินเสียงวิ่งขวา
เสียงอยู่ขวา
อ๋อ
ไม่มีอะไรพี่ผมเล่นเกมผีอยู่
อ๋อไปเล่นบอลโลรู้หมดว่ามันอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน
อ๋อเราเล่นบอลรู้หมดเลย
แล้วมีการยืนเฉยน้ำเพี้ยอะไร
ว้ายว้ายไอ้
เฮ้ย
เราต้องถ่ายรูปมันเหรอเราต้องถ่ายรูปมันเหรอ
เหี้ย ไอ้เหี้ยปลาข้างบ้านด่ากู
อ่ะ
เฮ้ยนี่ไงกูเจอกูกูกูเจอกูเจอสปาร์คไฟเหี้ยปลั๊กไฟเบลเลอร์เลย
แน่เลย
วิกูโดนหลอกไอ้เหี้ย
โดนหลอกมันไม่ได้
โดนหลอก
เออ เมื่อกี้กูก็โดนหลอก
โอ้ยฮะ
เฮ้ยนี่ไงมันอยู่นี่ไงมันอยู่โอ้
เอ้า
เอาเอา
ไหนอ่ะ
เอา
อะไร
นี่นี่วิ่งมึงวิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
กูเห็นแสงนี่กู
วิ่งตามกูมาเฮ้ย
เฮ้ยรอด้วยเฮ้ยแล้ว
เห็นแสง
ต้องหยิบกล้องขึ้นมา
ผมตาจะหลับตาผมจะหลับเดี๋ยวมีพลี
หยิบกล้องขึ้นมา
ว้ายเฮ้ย
เสียงเสียง
ไอ้เหี้ยเฮ้ย มันมา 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 มันมา
วิ่งอยู่นู่นอยู่นู่น
ให้ถ่ายเหรอ ให้ถ่ายเหรอ
ผมเห็นแล้ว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 
ซูมซูมซูม
เฮ้ย
ผมเห็นแล้ว
ถ่ายไม่ได้ใช้กล้องไม่ได้เลยอ่ะ
กดตัวอะไรกดตัวอะไรกดตัวอะไรใช่
วิ่งไงสัตว์วิ่งหนี
กูไปแล้ว กูไปแล้ว
แล้วกด แล้วกดตัวแล้วกดไม่ใช่
มันถ่ายไม่ได้น้องมันถ่ายไม่ได้
เราเหี้ยอะไรสัตว์วิ่งหนีเหี้ย
ไปแล้ว
กูวิ่งไม่ออกกูวิ่งไม่ออกช่วยกูด้วย
อ้าว ทำไมอ่ะ
เจอผีครอบงำ
นี่เสียงอะไรเนี่ย
กูเหนื่อย
เออมันเสียงอะไรอ่ะ
นี่แดกลูกศรทางนี้
เออ
เดินก็ได้ไป
ลูกศร
นาย
เฮ้ย
ทางนี้
เห็นไหม
มึงเจอลูกศรเหรอมึงเจอลูกศรเหรอมึงอยู่ไหน
ใช่ ไม่รู้
กำลังกำลังเดินตามลูกศรมา
เฮ้ยนี่ลูกศรทางนี้
เออ กูกลัวกูกลัว
กูก็กลัวเอา เอฟ ซีเอส
กลัวก็กลัว
ออกก่อนไม่ไหว
เออของกูต้องปรับเล่น
กลัวก็กลัว
F F F สิบเอ็ดตลอดเลยอ่ะ
ทำไมวะพี่
ทำไมวะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงพวกมึงกดบ้างอันเนี้ยเสียงตื้อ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 
เฮ้ย
ไม่ได้กด
อ๋อกด
ใครวิ่ง
อุ้ยอะไร
อะไร
พี่มึงจะอุ้ยอุ้ยเธอเชื่ออะไร
ไม่กูได้จริงจริงจง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูเก็บกูเก็บคออะไรมาไม่รู้อ่ะ
อะไร
เสียง
อะไรอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยหลัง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 
กูได้ยินเสียง
เฮ้ย
หลังมาอยู่นู่นเห็นขามันไหมน่ามันอยู่หลังเรา
ไหน
ไปแล้วกู
อ๋อเห็นแล้ว
กูวิ่งก่อนเลยสัตว์
<laughs> ไอ้มันอยู่ตรงไหนวะพี่แม่งน่ากลัวว่ะไอ้สัส
แล้วทางออกอ่ะ เฮ้ย
เอ้าอีเหี้ยทางตัน
เฮ้ยเฮีย
ไม่นะ
เฮ้ย
ดีดีนะยังไม่ตามเฮ้ยมันตามมามันตาม
มันคงไม่ดักเราอยู่หน้านี่
เฮ้ยกูเจอ
มา
มันมาเร็วมัน
กูเจอ
มันเห็นกูไหม
เร็วมาเร็วมันมาเร็วมันมาเร็ว
ตัวนี้มันมีทางตัวนี้มันมีลูกศร
พวกมึงอยู่ไหนอ่ะกูอยู่คนเดียว
พวกกูเดินตามลูกศรกูเดินตามลูกศรมาตลอดเลย
กูอยู่คนเดียวตลอดเลยอ่ะกูรู้สึกเหงาจัง
เอ้า เฮ้ย เจอเจอรูเจอรูแล้ว
ผมเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้ว
เอ้ยเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้ว
เอ้ยมึงกูหลงอยู่ข้างในมึงวิ่งมาตรงไหนกันนะ
เอ้
เอ้า
อ้าวพี่ออโต้มาปะ
ยอ้าว
ไม่วะ
อ้าว
อ้าว
ไม่เอาก็เฮียละไม่เอาก็เฮียละ
อ้าว อะไรอ่ะ
อืม เล่นลิ้นนะ
เออ
เอ้ยแล้วเปิดกดอะไรนะเปิดไฟฉาย
โอ้โห
กด F กด F
เอฟเอฟ
อืม อืม
อุ้ยไอ้เหี้ย
เชียวมี่ลองก่อน
โหมึงดูทางดิ
เออดิ
เฮ้ย ตกใจหมดไอ้เหี้ยกูกลัว
กูก็กลัวไอ้เหี้ย
กูก็กลัว
แค่เสียง แค่เสียงนิดเดียว
ไอ้กายมึงมองมึงมึงมึงมองหน้าไว้นะเดี๋ยวกูจะหันหน้าไปมองมึง
ได้ได้ได้กูนำเองกูนำเอง
หน้าตาพี่หน้าตาพี่การแม่งโคตรกิกะเลยปีกพี่สองคน
<chuckles>
มันมีปีกสองคนนะเมื่อกี้
โคตรเก๋โคตรบังไง
มึงมึงมึงยังมึงมึงยังไม่ต้องวิ่งมึงยังไม่ต้องวิ่งเก็บเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บแรงวิ่งไว้กัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ากูกรีดแม่งป้าข้างบ้านด่ากูแน่เลย
ไหน
ไหนไหนกูไม่เห็นกูบีปีกพวกพี่อะบังกู
วิ่งวิ่งวิ่งไงเร็วเร็วเร็ว
<chuckles>
อุ้ยกูตกใจพี่การ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ
เอ้ย
เฮ้ยไปกันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่งบังหมดเลยไอ้เหี้ย
อะไร
<chuckles>
โอ้ยเหี้ย เอ้ยโน้ตอีกโน้ตหนึ่ง
ห้องน้ำเหรอ
ไอ้เหี้ยอะไรอะ
เราต้องหาทางที่เราต้องหมุนหกครั้งหมุนที่นั่นหกครั้ง
เออเฮ้ย
อุ้ยเหี้ยลง
ยังไงวะ หกครั้ง
เฮ้ย
เอ้าพวกมึงไปไหนกันอ่ะมุดลงไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย กูมี
ไม่รู้อ่ะ
เออมัน
เออแล้วอะไรคือหมุนหกครั้งอะ
เออหมุนหัวครั้งคืออะไรอะ
หมุนวาล์วหกครั้ง
โอ้มีจอเบอร์ด้วย
พี่โต้หมุนไปเลยพี่ผมจะยืนรอยืนอยู่ห่าง
เราต้องหาต้องหาอีกห้าอัน
กูได้ยินเสียงอะไรติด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 
ต้องหาอีกห้าอัน
ๆอ๋อต้องหมุนแบบนี้อ๋อนึกว่าหมุน
ไอ้เหี้ยพีแน่เลย
ต้องหมุน
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
มันจะ
มีอะไรปะ
ว้าย
อุ้ยเหี้ย
อะไร
อะไร
ยังไม่เห็นมีอะไร
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไหนกูยังไม่เห็นอะไรเลย
อะไร
มึงเจอแบบกูใช่ไหมมึงเจอแบบกูใช่ไหม
เออ
กูไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้เหี้ยแม่งโผล่มาข้างหลังกูไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ เว้ยตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นอะไรเลย
เอ้ยมานี่มานี่ดิมึงวิ่งไปไหนกันอ่ะมานี่ดิวะ
ตัวสีม่วงๆใช่ปะพวกพี่เห็นตัวม่วงๆปะ
ไอ้เหี้ยเออดิ ตัวสีม่วงๆเลยสัตว์
มานี่ มานี่มานี่ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้
ไม่เห็นอะไรเลยเหี้ยอยากเห็นมั่งอ่ะไอ้สัส
อยากเห็นมั่งพ่อ
มันไม่น่ากลัวพี่มันแค่สีม่วงๆ
เออมันมัน jump scare อะ
ก็จะมา ไอ้เหี้ยมันมาอะไอ้
โครงกระดูกใช่ปะ
เฮ้ย
เหี้ย
กูว่ากูว่าตรงที่มีสีเสียวเนี่ยคือมันมีไอสัตว์ประหลาดอยู่
โครงกระดูกเหรอ
สัตว์ไอ้กูไม่น่าวิ่งมาก่อนเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
มึง มึงว่าใช่ปะเฮ้ยได้ไงเหี้ยมันอยู่ตรงนู้นจริงด้วย
เอ้ยนั่นไง
อุ้ยตาสีม่วง
เอ้ย เอ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ไหนไหน
ตัวเหี้ยอะไร
ไหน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูอ่ะ
ไหนซูม เฮ้ยแมลงมุม
เอ้ยมัน มันซูมกล้องได้
โอ้ยมันมันแคมป์ท่ออยู่อ่ะ
มึงทุกคนวิ่งไปหาวิ่งไปหาไอ้นี่ให้มันครบหกอันดิแยก
แล้วมันจะมาหา กูว่า
ไม่เอาต้องไปด้วยกันเว้ยไปอยู่ห่างๆกันไม่ได้
กันไปหา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูหากู
มันมาแล้ว
เฮ้ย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 
อุ้ยมันน่ากลัวนะ <laughs> ตัวมันน่ากลัวมาก
กูหมุนไปสองกูหมุนไปสองอันแล้วเนี่ยกูจะหมุนอันที่สาม
กูโดนผีไล่กูโดนผีไล่อยู่
เฮ้ยตัวบี
วาย
มึงกูหมุนอันที่สามอ่ะนะกูหมุนอันที่สามแล้ว
ตามมาตัวบี
อยู่ไหนกันน่ะ
ตัวบีมันตามมา
กูหมุนอันที่
พี่ทีพี
ตัว
กู
มันอยู่
ตัวบีมันตามมาตัวบีตัวบีกูจะตายกูไม่คิดกูไม่
พีมันอยู่
<laughs> ตาย
คิด เนี่ยมันเป็นมันเป็นปลาเป็นปลาดาวไอ้เหี้ย
เกิดใหม่ไหมเพื่อน เออป่าดาวไอสัตว์
อุ้ยมันมาเร็วดิ
ตามกูมาทำไม
อุ้ยมันอยู่อุ้ยมันจุก
เฮ้ยกูเห็นห่างใคร
เอ้ยทำไมหัวใจ
กูเห็นห่างใครไอสัตว์กูเห็น
หางกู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 
ตายตายได้ห้ารอบไอ้เหี้ย
เอ้ย ตายได้ห้ารอบเองเหรอ
อ่ะ แล้วทำไมตากูมืดมืดมัวมัว
เฮ้ยเฮ้ยตึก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 
ทำไม ทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
มันใกล้แล้วกูวิ่งไม่ออกเลยเว้ย
เฮ้ยอ้า
เหนื่อยเหนื่อย
มึงขาดอีกอันเดียวเองช่วยกันหาหน่อย
หาวิ่งหาอยู่หาอยู่
เออหาอยู่เหมือนกัน
มันจะเป็นแสงทองทองออกมา
เฮ้ย
โอเคครับอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โตอ่ะเว้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนหลอกไอ้สัตว์
ตกใจหมดเลยเหี้ย
หาอย่านี่ไงสัตว์รักเขาเยอะเอ้ยนี่ไงกูเจอแล้ว
เอ้ยหมุนดิ
กดไงอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปลาดาว
เก็บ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 มันจะเป็น achievement
กด E เหรอ
ปลาดาว
อ๋อ
เออกดดีกดดีกดตัวดีประตูบีแล้วกลับประตู
เฮ้ยพี่
กดตัวดีใช่เหรอวะ
ตาผ้ามัว ตาผ้ามัว
เออหมุนหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อย
พี่ผมเหนื่อยผมเหนื่อยรอผมด้วยผมกลัว แง่
อะไรวะ
อะไรวะอยู่อยู่กูอยู่ดีๆกูก็หน้าแดง
ๆกูกูเจอละกูเจอสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยไหนมึงบอกมึงเจอไงการไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าว
อาจารย์มาเจออันเก่า
อ้าวเอ้ย
โอ้
พีทพีทพีทลงน้ำมันบอกลงน้ำใช่ปะ
ไปประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
มาแล้วเนี่ยมันมาแล้วกลัว
<laughs>
น้ำไหน
เออ
น้ำไหนเล่าน้ำน้ำไม่ เฮ้ยกูลงน้ำกูลงน้ำกูลงน้ำเลย
กลัว เฮ้ยกูกูอยู่น้ำกูอยู่น้ำ
กูกูลงน้ำแล้วเว้ยกูกูไปแล้วเว้ย
เฮ้ยแดกมันเฮ้ยมันมันลงมาไม่ได้เว้ยเฮีย
เออ
เอามันแคมป์ไปก่อน
อ้าวมันแคมป์กูเลยมันแคมป์กับกูอะทำไงอะโทบี้
โตโต้ต้องไปทางไหนผมไม่รู้ผมหนีมันไม่ได้อ่ะ
มึงลงให้ มึงมึงกระโดดลงมามึงกระโดดลงมาทางที่มึงวิ่งตามกู
โทบี้กู กูกำลังจะตายกูจะตายน้ำตาย
เอ้ย
ผมมืด
น้ำ
มึงกระโดด
ผมมืดหน้าจอผมมืด
กูตายแล้วเว้ยกูตายแล้ว
ตายแล้วกูจะตายแล้ว
มึงมึงมึงว่ายลงมาให้สุดอะแล้วมึงก็ขึ้นมาเรื่อยๆเว้ยมันจะมีทางให้เอาอุโมงค์ใต้น้ำอะ
หน้าจอผมมืดเริ่มเลยอ่ะ
มันแคมป์ มันแคมป์กู
มึงมึงวิ่งเหนื่อยเกินไปไงมึงรอเลย
อ้าวตาย
แคมป์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้าตายเหมือนกัน
เอ้าแล้วกูเดี๋ยวกูไปไปปิดงานเองก็ได้ไอ้เหี้ยมึงรออยู่นั่นเลย
อยู่ได้กินไหม
ผีมันแคมป์มึงเหรอ
เออดิ เอ้าที่เดิมนี่
ไม่ไม่ใช่มันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเลเวลไปเรื่อย
อันนี้เลเวลอะไรอ่ะ
ๆมันคือเลเวลที่สามมันก็คือแบบว่าห้องที่มีบันไดอ่ะ
มีเรื่องอันนี้น่ากลัวกว่าเดิมอีก
ใช่เหรอ
แต่ที่มันที่มันจะมีห้องเยอะๆอ่ะเอ้ยนี่ไงมึงเก็บลูกไอ้นี้กันด้วยนะ
แดงๆด้วย
ในห้องเนี่ย รูปกลมอ่ะตรงเนี้ย
แล้วมันให้เราไปทำอะไรอ่ะ
กดอะไรอ่ะ
มันจะเป็นฉากจบลำอ่ะกูไม่รู้ว่าก็
อ๋อ มันต้อง
ก็กระโดดเหยียบไง
ไปอยู่ใกล้ๆเก็บให้ครบแปดอันนะเพื่อน
เก็บให้ครบแปดอันอ่ะ
เรียนสองอันเอง
โอเคเพื่อน
กูจะบอกว่าแบบแรกพวกมึงไม่ได้เก็บอ่ะเพราะพวกมึงไม่วิ่งตามกู
เพราะพวกเพราะพวกกูวิ่งหนีกันอยู่ไง
เฮ้ยกูเห็นใครวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่ไงนี่ไง
วิ่งไป
เอาเอาแล้วมึงไม่ตามกูกันมาเหรอ
อ๋ออยู่ไหนอ่ะ
ผมเดินตามพี่พีทมาพี่พีทน่าเชื่อถือดี
นี่ไงนี่ไงนี่ไงที่กูบอกว่ามันมีห้องเยอะๆอ่ะในในในคลิปอ่ะกูดูคลิปจบแล้วกูเลยรู้ทางเก่งปะล่ะ
โอ
คืออะไรเราจะมา
้
โอ้
battle กับผีอันนี้ใช่ปะ
เยอะจัง
ไปเลยพี่ออโต้แบบโปเกมอน battle
กูมึนหัวมากเลยอ่ะกูมึนหัวมากเลย
ใช่เหรอ
โอ้ยกูไม่ชอบมุมมองแบบ first person เลยอะ
เฮ้ย มีถังขยะ
ไอผีเอาได้มากไหม
เอา control นั่งได้นี่
นี่ไงเหี้ย
เออเนี่ยพี่แล้วก็นั่งยิงผีแบบวอลลูแงนไง
<laughs>
ทางออกไปไงอ่ะ
ไปพี่ผม
อย่ากระโดดลงไปนะ มันต้องวิ่งกลับไปเรามันเป็นทางที่ฉากจบที่เราต้องมา
เพื่อน มึงรู้ป่ะกูมีปีกนะเว้ย
มันยังไม่
ไปบินไป <laughs>
เอาดิเอาดิ
<laughs>
เสียชีวิตยังไงไอการมึงกระโดดลงไปมึงเสียชีวิต
แล้ว
เออกูเหลือสกูเหลือสองชีวิต
เราจะตายได้อีกสามชีวิตนะเว้ย
เรามีจำกัดนะเพื่อน
เอง
ไม่มันรวมทุกคนเลยเว้ยไม่ใช่แค่นั้นเว้ยไม่ใช่พี่เว้ย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เออผมดูแล้วผมเหลือสี่ชีวิตเองอะตอนผมตาย
เอ้า
อ้าวตอนกูตายกูเหลือสี่
กูเหลือสาม เออกูเหลือสาม
เออแล้วรอบสองกูก็เหลือสามละตอนกูตายรอบสองอ่ะ
อะไรมาทำไม
คนละ
ผมตาย
ตรงนี้
ห้าแหละ
รอบเดียวผมเหลือสี่อะ
คนละห้าแหละ
ไม่รู้อะ
ไปไหน
ผมเดินตามพี่ออโต้อยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยหรือว่าเราต้องกระโดดลงไปวะกูว่าต้องเราต้องกระโดดลงไปเว้ย
What is this
ไอพี่เรากระโดดตามไปพี่ออโต้เปิด
ตอนนี้อะไรเอ็มไอเอ็มไอสัตว์
เราตามเว้ยเรากระโดดไปพร้อมกันเลยเรากระโดดลงไปพร้อมกันเลยไป
อ๋อเหรอ
โอ้ยหน้ามืดหน้ามืด
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ออโต้มึงกดทำไมอ๋อ <laughs> กดด้วยเลยสัตว์
เออ
ลาก่อย
เหนื่อยอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอวะ
เรากระโดดลงไปพร้อมกันเลยเอาเออ
เออเอากระโดดลงไปไอ้เหี้ยแล้วจะเดินกลับไปทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
อ้าว ไอ้เหี้ย ไม่บอกมึงมึงมึงบอกมึงดูแล้ว
ไม่กูคิดว่ามันจะมีอะไรไงตอนแรกอ่ะ
มึงบอกมึงดูแล้วไง
เออ
ก็กู
เออ
พี่โอพี่พี่
จำไม่ได้ก็ไม่ก็ก็ในก็ในคลิปวิดีโอที่มันลงอ่ะ
อ่า
เกิดไหนเนี่ย
มันแค่ยืนดูแล้วมันก็ตัดจบไอ้สัส
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อันนี้คืออันใหม่เหรอ
ตัดไปอีกฉากหนึ่งอ่ะ
อ๋อโอเคพี่
เฮียล็อกเกอร์
กูหากูตู้ก่อนละ
เออไอ้เหี้ย
อ๋อกุญแจมันอยู่ในห้องลิ้นชักนี่หว่า
Dead by Daylight อุ้ย อะไร
เออกุญแจมันอยู่ในห้อง
ตกใจหมด อยู่ในลิ้นชักเนี่ยเปิด
เฮ้ย วันนี้กูเห็นแล้ว
มาอาจจะมาจ้าเอ๊ด้านหน้าของเราก็ได้นะพี่
<laughs>
<chuckles> อุ้ยมาจริงด้วยอ้าวเหี้ยไป
มันสั่นไม่เลิกเลยอ่ะ
มามามามันมามันมา
เราต้องอยู่เฉยๆปะ กดหาพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ใครมึนไว้สัตว์
มันมายังมันมายัง
กูแอบตู้แล้วกูไม่รู้อ่ะ
เอ้ยสั่น
แม่งมันสั่นไม่หยุดเลย
หนักมากเว้ย
เอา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 
ต้องปิดไฟปะ
เอ้า
สัตว์ใครมึนไว้เหี้ย
หาเซ็ง ถ้ามันมีตานี่พี่กาบอกเลยว่าพี่กาว่าจุดเด่นจัด
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
มาแล้วมาแล้ว
ดึงคอแบบพลับชี พี่แดกได้พี่
กดตู้ดิ
มึงออโต้มาละ
เฮ้ย มันอยู่ห้องไหนวะ
โดนเปิดล็อกเกอร์ทุกอันเลยพี่
โอ้แล้วใครกดเนี่ย
อุ้ยมันมาแล้ว
กูตายกูตาย
เต้นรัวมากเต้นรัวมาก
Dead by Daylight เฮ้ยเราตั้งเจ็ดสิบสองมิลหนีผีเว้ย
แล้วทำไมกูเอียงซ้ายไม่ได้วะ
ดูแล้ว
เยมันติดกำแพงไงเพื่อน
มาแล้วเพื่อนพีทเพื่อนพีท
<laughs> อี คิว อ่ะ อี คิว อ่ะ
กูแตก
มึงกูเจอกุญแจแล้วเหี้ยแต่กูตกใจเสียงเมื่อกี้มาก
ขอโทษสัตว์
แป๊บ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  เปิดยังไงอ่ะผมเก็บกุญแจมาแล้ว
ปลดล็อกแล้วเว้ย
เปิดสามมุมเปิด
ปลดแล้วเว้ย
นี่ไงอีกคนอีกคนนึงอ่ะกุญแจตรง
สามมุม
ไปดิโทบี้
เนี้ย
ทางขวาขวา
อ่ะ
ไม่มี
คือมันมีกุญแจในล็อกในตัวเหรอหรือไง
ไม่
เออ
เออเออมันอยู่ที่ตูดมึงไงเหี้ยมงเห็นไหมก็
เออ วายไปเร็ว
หลันตื้อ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 
อยู่ที่ตูด
เฮ้ย
<chuckles>
มึงมันวิ่งตรงมาแล้วมันวิ่งตรงมาแล้ว
เฮ้ยมันตามมันตาม มันตามกูนั่งละไอสัตว์กูนั่งแล้วเว้ยกูกูย่อแล้วเว้ยกูกูย่อแล้ว
มันตามพวกพี่ไปมันไม่ตามผมเลย อยู่กับสบายใจสบายตูดมาก ไปปุ๊บปั๊บไปแล้วปุ๊บปิ๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บ <chuckles>
อุ้ย
เดี๋ยวผมล่อให้
มันให้เราหาเลย มันให้เราหาอาหารหมามึงหาอาหารหมาดิ
ให้มันแดกใช่ปะพี่พี่
เออไปให้มันแดกอ่ะ
เฮ้ยกูกดปุ่มอะไรไม่รู้เพื่อน
ผมเจอยากันยุง
กูกดปุ่มอะไรไม่รู้อ่ะ
มันไม่ตามมึงเพื่อน
มันมันมัน
เฮ้ยเฮียมันแคมป์มันแคมป์ มันแคมป์
มันแก้วมันแก้วมันแก้ว
จากสีแดงกลายเป็นสีเขียวไอ้เหี้ย
ครบมันยังไม่ครบ
ครบแล้ว
แล้วไหนพี่การน่ะ
พี่ออกมาแล้ว
ครบแล้วเหรอ
เออ
อ่ะแล้วพี่การ
แล้วมึงรู้ได้ไงมันครบแล้ว
เอาครบครบเดียวอ่ะ
ถ้ามันครบแล้วมึงวิ่งกลับไปทางเดิมตรงที่มันแบบว่า this way อะวิ่งไปเลยมึงวิ่งไปเลยวิ่งไปตรงดิสเวย์
แล้วถ้าชนะแล้วพวกพี่จะเกิดปะ
เฮ้ยผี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 
นั่นแหละทำไมกูไม่วิ่ง
เออกูว่าอยู่มัน
แล้วแล้วแล้วถ้าชนะแล้วถ้าชนะพวกพี่จะเกิดปะ
ไม่
กูอ่ะ
งั้นก็เราทำไงดีวะพี่อ่าเราเรียนสองคนเลย
เริ่มเกมใหม่เริ่มเกมใหม่
โอ้
ลัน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 
พี่การไปแล้ว
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
อุ้ย
หุ้ย
มันหนีกูหนี
มาแล้วเว้ย
เข้าได้ปะเฮ้ย
เข้าได้
เห็นไหมกูบอกแล้วกูบอกแล้วไอ้เหี้ยกู
ได้แล้ว
อ้อ
อะเซียนเกมผี
เพื่อน เพื่อนกูอ่ะ
โอ้โห
โอ้เกิดเกิดมาเลยเกิด
มันเกิดไม่ได้
ไม่นะพี่การเล่นกันสองคนแล้วเราไม่มีสมองกันทั้งคู่เลยพี่
กระโดดลงไปตรงกลางเลยได้ปะ
กระโดดไม่ได้มันมันมีบล็อกล่องหนไว้กระโดดไม่ได้ต้องเดินตามมัน
อ๋อ
เอาไม่มีสมองเราจะเกิดยังไงจะได้
เนี่ยแล้วคนแล้วคนแล้วคนที่แบบว่าพออ่านเกมเกมผีออกไอ้เหี้ยตายทั้ง
ไม่เอาอ่ะพอพอพอแล้วเว้ยพอแล้วเว้ยพอเอาเดี๋ยว part ใหม่เว้ยพอแล้วเว้ย พอรอแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยผีราชาปีศาจแดงผีออก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มึงอ่านมึงอ่านคลิปไว้เหรอไอ้การ
เอออัดคลิปไว้อยู่เว้ยพอแล้วเว้ย part ใหม่เว้ย
เออ
part ใหม่ครับท่านผู้ชม part ใหม่ครับ
แล้วแล้วแล้ว
ไปไปครับมันเร็วกลัว
แล้ว